ให้มาตั้งใจเอา บ่มีผู้ใดสิมาเฮ็ดขนาดนี้ดอกที่ ค่อยจี้ ค่อยถามความรู้สึก ค่อยบอกความรู้สึกนี่คืออาการปีติความรู้สึกนี่คือแบบนี้เนี่ยความรู้สึกทางกายอาการแบบนี้แบบนี้เอิ้นว่าปีติแบบนี้จังซี่ บ่บ่มีผู้ใดมาเป็นจังซี่เด้อ หาเท่าตายก็บ่มี เออที่ผ่านมาก็บ่มี เพิ่นบอกเป็นกลางๆของเพิ่นแล้วแล้วแต่ไผจะสิเฮ็ดเอา อันนี้เฮามาจับจี้กันใส่เลย เออ เอาสิบอกวิธีทรงอารมณ์อันเป็นกุศลหรือว่าทรงฌานอาการปีตินี่เป็นเครื่องยืนยันของฌานเด้อ บอกวิธีเฮ็ดให้เข้าถึงได้ เอาจับจังซี่เอาเจ็ดห้าสามหนึ่งมั่งนะมะพะทะสิบมั่งพุทโธสิบมั่งเออแล้วแต่วิธีสิพาเฮ็ดไป ถ้าอาการนี้ยังบ่ทันได้ขึ้น แย้มปากนิดๆมื้อนี้บ่มีบ่มีผู้ใดมาเฮ็ดจังซี่ที่ผ่านมาเลยก็ได้ บ่มี ที่มาจี้มาจับคือพวกเจ้านี่บ่มีหรอก ที่ผ่านมาเลย ค่อยก็ไปมาหลายๆหม่องก็มีแต่ฟังเพิ่นแล้วเฮาก็มาทดลองเอาเองเด้ บัดนี้เฮาก็รู้จักว่าโอ้นี่คนบ่เข้าใจพื้นฐาน คนบ่เข้าใจแบบนี้แบบนี้เอาความรู้สึกของเจ้าของ เอาความมีปมด้อยของเจ้าของเจ้าของบ่มีปัญญาบ่มีฉลาด เอาความตัวนี้ที่เคยเจ้าของเป็นมาผ่านมาแล้วมาถอดความรู้สึกว่า คนบ่รู้จักอาการนี้เป็นหยังอาการนี้คือหยังนิมิตนี้เป็นจังได นิมิตเป็นเครื่องเปรียบเทียบแบบใดจังซี่เนี่ยแหละก็ยังว่าถอดตัวนี้มาให้พวกเจ้า มาอธิบายให้พวกเจ้าจนเข้าใจได้ จังว่าที่ผ่านมาเลยนี่เขาเจ้าก็สอนไปธรรมดาที่มันนั่งจี้นั่งจำใส่กันบ่มี มาจี้จี้จำจำกันนี่นี่บ่มีเด้อ เออ ถ้ามีพวกเจ้าก็บ่มาหาข่อยดอกเนาะ ก็แม่นบ่ล่ะ แล้วจังว่า สมควรที่ใส่ใจเจ้าของนะนะ เพราะว่าข่อยก็เต็มใจ ข่อยบ่ได้ว่าข่อยลำบากหนึ่ง เพราะข่อยเต็มใจเต็มใจสิเฮ็ดให้เต็มใจสิหาให้เบิดทุกอย่างสิแนะสิบอกสิสอนทุกอย่างเลย เออ ข่อยบ่ได้ลำบาก บ่ได้ลำบากใจบ่ได้อุกอังทางใจว่าพวกเจ้านั่นนี่ เพราะว่าเป็นความเต็มใจของข่อยเองที่สิถ่ายทอดสิ่งนี้สิ่งนี้ให้ ไผสิเว้าไผสิด่าว่าจั่งใดก็สร้าง เป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องของเฮาคือเต็มใจสิเอา ธรรมะให้ บ่มีคำว่าเหนื่อยบ่มีคำว่าท้อแล้วก็บ่มีคำว่าอยากได้หยัง คือเว้ามาตลอดข้อยบ่อยากได้หยังเด้ บ่อยากได้หยังข้อยกินข้าวแค่เดียว เออถ้าอยากได้เงินข้อยก็บ่มาบวช งานข้อยบักใหญ่ ถ้าอยากรวยก็บ่มาเป็นสี่เห็นบ่ล่ะ ข้อยมันมีชื่อเสียงอยู่แล้ว เรื่องชื่อเสียงข้อยนั่นน่ะมีอยู่แล้ว เออ บัดนี้ก็สิอยากมามีสิดีเข้ามาในป่าหยังต้องข้อยอยากดังผู้มันมีอยู่แล้ว <laughs> มันมีหม่องของมันอยู่แล้ว บ่เฮ็ดแนวมันนี่ <coughs> นั่นแหละจังว่า วิธีวิละวิธีทรงฌานจังซี่ ทรงฌานเบื้องต้นเฮ็ดแบบนี้เจ็ดห้าสามหนึ่งพุทโธเจ็ดห้าสามหนึ่งแบบนั้นแบบนี้ วิธีจับภาพพระบอกเบิดทุกอันทุกแนวเลย เออจนว่าเกิดปฏิภาคนิมิตได้แต่ละคนแล้วก็เป็นการเร่งรัดซะด้วยซ้ำ เร่งรัดได้นี่ เออหาวิธีน้อมพวกเจ้าบ่รู้จักวิธีดอก ว่าเฮ็ดจังไดจังใดมันคือเป็นจังซี่เห็นบ่เออ โดยเฉพาะคนที่ บ่เรียนหยังมาเนี่ยบอกง่าย แต่ว่าผู้เรียนสูงเรียนมากไปมาหลายหม่องยากเด้เพราะว่าสิ เอาคำพูดจากอาจารย์องค์นั้นเอาสำนักนั้นเอาสำนักนี้มาเปรียบมาเทียบมาค่อยจับผิดว่าง่ายๆบ่ได้จับบ่ได้ใส่ใจเจ้าของเลย คนที่ได้ยินได้ฟังมามากแต่ว่ามากเลยมานะทิฏฐิ นี่เข้ายากเลยพวกนี้ พวกนี้บอกยากบอกยากก็สร้างข่อยบ่ได้เงิน เนาะข่อยคือด่าอยู่ตลอดสร้างแล้วบ่เห็นกูนี่ก็บอกง่ายๆเนาะเออแล้วข่อยก็บ่ได้อยากได้หยังนะสมมุติว่าเขาเฮ็ดได้แล้วสิมาเคารพนับถือข่อยข่อยก็บ่ได้สนใจว่าไผสิเคารพหรือบ่เคารพ สิมาย่องข่อยบ่สิเอาลาภสักการะมาให้ข่อยก็บ่ได้สนใจว่าหั่น เออแม่นเงินมากก็เอาใส่ส่วนกลางนำกันเบิดล่ะเออ ซื้อน้ำปูน้ำปลาผงชูรสนำกันไปโลด มันสิมีอีหยังแม่นบ่ล่ะเออ บ่มีน้ำมันเติมก็เติมน้ำมันนำกัน บ่มีน้ำมันทอดปลาทูก็ซื้อน้ำมันทอดปลาทูสิยากหยังเนาะ <laughs> เออ นั่นแหละจังว่าทุกบาททุกสตางค์ของเฮานี่ใส่คุ้มค่าคือหยังเด้เออเขาบ่ได้ไปหาใส่ได้แนวเล่นๆเออ บ่ได้ใส่ นั่นแหละ สิไปอัน หาอัน อิหยังคลื่นทีวีเทเวอร์หยังก็บ่ได้ไปสนใจแน่ๆจังซั่นเด้ มีแต่หามันเป็นประโยชน์ในภายภาคหน้านี่ล่ะ เออปลูกต้นไม้ปลูกนั่นมีแต่ผลไม้กินได้เลยบัดนี้ เอออันพวกกินบ่ได้บ่ได้สอนปานใดเด้ อืมคือดอกไม้นี่เออเขาจะไปหาฟันถิ่ง <laughs> ฟันดอกไม้ยายหอมถิ่งจังมื้อ <laughs> ปลูกประดับนั่นปลูกประดับ หวานมงคลเมืองเข้นอีหยังเฮ้ย <laughs> จังซั่นแหละหามาหาแนวมงคลโอ้ยมันบ่มีดอกวัตถุมงคล บ่มี เออมงคลมีแต่การกระทำ เพิ่นก็สอนไว้บ่แห้งหรอกคำว่ามงคล นั่นแหละจังว่า อาเสวนาจะพาละนั่งนั่นแหละอย่าอย่าพบคนพาลอย่าไปสนทนากับคนพาลอย่าไปเว้าอย่าไปคุยกับเขานี่ก็เป็นมงคลอันสูงสุดอันหนึ่งแล้วคบบัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลาย เพราะว่าบัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลายนักวิทยาแท้เด้เออ เขาเจ้ามีตั้งแต่ เรื่องที่สิเฮ็ดให้เฮาเจริญทั้งโลกทั้งธรรมนั่นแหละทั้งสองอย่างเป็นเครื่องประกอบกัน ที่เฮาผ่านมาเฮาบ่เคยพบเคยพอ คือมันตื่นของใหม่ เออคำว่าใหม่นี่ ตลอด ที่ชีวิตถือพวกเจ้าเดินทางหาหม่องหันหาหม่องนี่ทำบุญสนุกสนานไปตามเรื่อง เออ แล้วก็มาสรุปลงแล้วว่า คือต่างกันแท้ กับสิ่งที่พาพวกเจ้าเห็นอยู่เดี๋ยวนี้เห็นว่าล่ะ คนทั้งหลายเอาพิธีเป็นไง กฐินผ้าป่าบุญผะเหวดบุญขึ้นเฮือนใหม่ บุญบวช ใส่แต่คำว่าบุญว่าบุญว่าบุญ เออบุญนี่หยังขางัวขาควายบุญนี่หยังมีแห่มีแหน เอออึกระทึกคึกโคมกินเหล้าเมายาตีขากันบุญบ่ นั่น ติดแท้ๆในจังสิ ก็สั่นพระผู้เพิ่นเป็นอรหันตเจ้าเพิ่นก็พาพวกเจ้าแห่สั่นตัวเนาะ เออ เวลานั่นก็จ้างหมอลำมาแห่เอาซื่อๆนี่บ่มันสิเป็นหยังสิบ่บุญครับแต่บ่ นั่นแหละจังว่าหลายๆอย่างบางที่พวกที่เป็นครูบาอาจารย์พาเฮ็ดซะด้วยซ้ำเสียมากๆเลย นี่แหละความเคยชินที่ว่า อย่าเชื่อเพราะกระทำตามสืบต่อกันมา แล้วก็เข้าใจว่าครูบาอาจารย์เป็นผู้พาเฮ็ดเด้พระทานนั่นพาเฮ็ดพระทานนี่พาเฮ็ดหลวงพ่อนั่นหลวงปู่นี่หลวงตานั่นหลวงตานี่ เออพาเฮ็ดอืม ถ้าบ่มีขางัวขาควายบ่มีจังหนังหมอลำมันสิแม่นบ่ ว่าเด้เสียยังต้อนรับแขกอะไรหนังเออนั่นแหละเถียงกันจังซั่น เออไปเบิ่งดูหม่องเขาเจ้าเป็นพระ ที่เขาเจ้าปฏิบัติแท้ๆมันมีอยู่บ่ บาทเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มา บ่ได้ไปดึงเอาเพื่อสิไปจ่ายค่าหมอลำเด้ ค่าเหล้าเท่านั้นแสน เด้ แม่นบ่ ค่างัวเท่านั้นหมื่นเท่านั้นแสนก็ว่าไปเด้เนาะค่าหมอลำแสนหก ค่าเหล้าแปดหมื่นจังซี่ แม่นบ่ล่ะ เสียดายบ่พวกเจ้าว่า เอาเงินจ้างหมอลำสร้างวัดเฮาก็ได้ล่ะ แม่นบ่เอา ของเฮามีคุณค่าตลอดเลยเด้ บ่ได้ผ่านผู้ใด มาเฮ็ดเลยมาเฮ็ดเลยโลด บ่ได้ไปสนใจไผ นั่นแหละจังว่ามันบ่คือหมู่ เออถ้ามันคือหมู่พระอรหันต์ก็เต็มโลกคั่นตัว แม่นบ่ล่ะก็เป็นจังซั่น บางที่บางหม่องแม่นบ่ ก็หลวงพ่อหลวงตาน่ะพาเฮ็ดเขาบ่ได้ว่าพระเด้ มันต้องแยกออกให้เป็น ถ้าพระคือบ่พาเฮ็ด คนเสมอกัน นี่ทั้งสั้น จังว่าเฮาพากันทำ ใส่แต่คำว่าบุญแต่ว่าบ่ฮู้จักว่าเจ้าของเฮ็ดบาป เป็นหนี้สงฆ์บ่รู้ตัวของ บ่ได้ฮู้จักคำว่าเป็นหนี้สงฆ์สุได้ซ้ำหากก็เคยได้ยินได้ข่อยว่าพวกเจ้านี่เนาะ หากก็เคยได้ยิน คำว่าเป็นหนี้สงฆ์มันเป็นจังได เออ โดยบ่ได้ตั้งใจ สงฆ์เป็นผู้รักษาข้อวัตรปฏิบัติของพระพุทธเจ้าสงฆ์เป็นผู้ รักษาสถานที่เพื่อปฏิบัติในธุดงควัตรสิบสามข้อ แต่ว่าคนทั้งหลายเอามาเป็นหม่องสนุกสนานเฮฮา มาเต้นมาล่ำมาแห่มาแหนกันมากินเหล้าอยู่ในสถานที่นี้นี่นั่นแหละเป็นหนี้แบบนั้นนั่นเองเอิ้นว่าเป็นหนี้ สถานที่นี้เป็นสถานที่บำเพ็ญ เป็นที่ธุดงควัตร เออ เป็นสถานที่ที่ปราบกิเลสเห็นบ่ฆ่ากิเลสเด้บ่แม่นสถานที่เอามาเต้นมาร้องมาล่ำกันบ่แม่นเอามาแห่ อืมนั่นแหละ บุญบวชว่าเด้ จ้างรถแห่บัก แปดหมื่นเก้าหมื่นแห่อ้อมโบสถ์อยู่ว่าซั่น มันบ่ได้สมบูรณ์ บ่ได้สมบูรณ์เลย นั่นแหละเป็นหนี้แบบนั้นแหละบ่ได้รู้จักเลยสถานที่นี่มันบ่แม่นสถานที่ที่มาเต้นกัน เออ บัดนี้ก็ว่าผู้เฒ่าผู้แก่พระเหตุ เป็นจังซั่นนี่แหละคำว่าเป็นหนี้สงฆ์ สงฆ์เป็นผู้รักษาสถานบัดนี้ผู้ไปผู้ไปรักษานั่นคือหลวงหลวงตาหลวงปู่นั่นย่าทานนี่ย่าทานนั่นนี่พาเหตุนี่เออหังเลี้ยวระย่ำครับอีกว่ามันบ่ได้จักเออนี่แหละคำว่าครูบาอาจารย์พาเหตุ เออมันถูกหรือมันผิดก็บ่รู้ เออความเคยชิน ความเคยชินของแต่ละคนบัดนี้ ก็เลยเหมาว่าครูบาอาจารย์พาเหตุ ก็เลยถือเป็นแนวทางแบบอย่างไปเลยเป็นจริงเป็นจังไทยบ้านไทยเมือง ผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตอบดากพากันไปเลย เหตุแปลนเดียวกันเอง ถ้าเฮาสอนแบบนี้นี่บ่คือเขาผิดบ่มีบ่มีจะคือเขาว่าได้บัดนี้ บ่ล่ะ บ่มีแล้วโคตรพ่อโคตรแม่มึงบ่ได้เป็นพระอรหันต์โคตรพ่อโคตรแม่กูเป็นพระอรหันต์เออมันคนละอันกันได้บัดนี้เนาะ เฮาบ่เป็นก็สร้างแต่ว่าโคตรพ่อโคตรแม่เฮาเป็นเข้าใจบ่ล่ะเออข้อยก็บ่เป็นดอกแต่ว่าโคตรพ่อโคตรแม่ข้อยเป็น <laughs> เออ แนวทางมันมาจังซี่นี่ แผ่นดินนี่กว้างใหญ่จะไปอยู่ของไผเด้อนี่อีพ่อข่อยสอน เออ มันภูมิใจถ้าบ่ได้ของผู้อื่นนี่ ข้อยก็เป็นนิสัยนั้นอยู่แล้วพอดีตรงกันเป้งเลย ไปทางใดท่านบารมีอย่าให้ขาดนี่เพิ่นบอกเลย เพิ่นสิบอกไว้เลยไปทางใดกว้างขวางกว้างขวางนะ จะไปหาอย่างสิ่งเอาของไผมันมันน่าภูมิใจถ้าบ่สมบัติพ่อแม่ก็ ที่เป็นมูลมรดกมายังบ่น่าภูมิใจเท่าสิ่งที่เจ้าของหาได้เนี่ยมันเป็นมาแต่เก่าอยู่แล้วมันฝังใจแล้วพอดีมาเจอคำสอนนี่ ใครก็ตอกย้ำลงไปอีกนั่น เป็นจังซั่นตอกย้ำลงมาอีก มันก็ถือความเพิ่นเบิดทุกอย่างเลย แผ่นดินนี่กว้างใหญ่หาเอาไม้ก็ได้เพิ่นว่าโอ้ถือใจมาแต่เก่าเลยที่จริงมันเคยมันเป็นจังซี่อยู่แล้วแต่น้อยเออบ่ได้ภูมิใจเลย ว่าหยังเห็นเขาเล่นของกัน แต่เป็นเด็กน้อย เขามีรถดำเล่น บักนี่บ่มีไปยืมเล่น เออเพราะถ้าไปยืมเล่นบักนี่อยากได้คืนยามใดก็ได้บักนี่ก็อยากเล่นบ่ได้ด้วยความว่ามันเป็นเจ้าของมันฟาดหัวโป๊ะบักนี่ต้องยอมบักไปยืมเขาเล่นนี่ยอมเห็นบ่ก็เลยโอ้เป็นทาสจังซี่นะนี่ มันเลยฝังมาเลยจังซี่จนว่ามาถึงขั้น เออหลวงตาเป็นเป็นผู้บอก เออ มันภูมิใจถ้าบ่ได้ของผู้อื่น มันปึ๊กเข้ามาเดียวกันเลย เดี๋ยวสมมติว่าเพิ่นตอกย้ำเลย นั่นแหละแต่ว่ามีคติ กับของเจ้าของเตือนใจเจ้าของไว้สิ่งใดที่ได้มาเพราะผู้อื่นสิ่งนั้นเป็นดุจดังของยืมเข้ามา เนี่ยสิ่งใดที่มาได้มาด้วยกำลังการสร้างบารมีของตนเองและความเพียรของตนสิ่งนั้นแหละจึงเป็นที่ภูมิใจของเรา เป๊ะเลยตรงกัน จึงว่าบ่อยากอยู่ของไผดอก แม่นอยู่ก็เหมือนกับว่าอยู่บ้านท่านจะนิ่งดูดายล่ะปั้นวัวบังคายลูกท่านเล่น เฮาอยู่หม่องของไผเฮาก็เฮ็ดดีกับของเขาไว้เราจะคิดว่าเฮาสิอยู่ของเขาดอก เฮาก็แทนแทนเขาเฮ็ดให้มันดีกว่าเก่าแต่ว่าในความเขาบ่เข้าใจก็เป็นเรื่องของเขา เขาบ่ได้ฟังหยังว่าล่ะที่จริงอ่ะ การทำลายสิ่งหนึ่งแต่ว่าเพื่อที่สร้างสิ่งหนึ่งสิดีกว่าขึ้นบ่มีผิดก็แล้วกัน ตามธรรมดาแล้วถ้าบ่มีเรื่องเล่าอย่างสมมุติอันนี้โบสถ์ อันนี้ต้นโพ ถ้าต้นโพต้นนี้ เฮาอ่านเบิ่งแล้วถ้าลมฝนมาแห้งมันสิหักทับหลังคาโบสถ์สามารถตัดได้เด้อ ตัดได้ แต่ว่าเฮานี่เพื่อเป็นการรักษาอันเป็นวัตถุที่มีค่ายิ่งกว่ากันตัดได้แต่ว่าต้นโพบ่ได้ บัดนี้ต้นโพอีกต้นนี้มันอยู่โดดๆเดียวๆของมันบ่ได้มีขวางมั้งแต่ว่ามีผลประโยชน์เกิดขึ้นเฮาไปตัดเพื่อสิมีเล่ห์เหลี่ยมในการเอาไปขาย หรือว่าอยากตัดเอาโดยความเมามันในร่มซื่อๆนี่ไม่ได้มีความผิดพระ บ่แม่นพระไอ้ภิกษุพวกหลวงตาหลวงแก่อยู่ในหันนะมีความผิดเด้ ต้นไม้ต้นโพต้นหยังก็แล้วแต่ที่มันบ่ขัดบ่ขวางอย่างอื่นหรือว่าทำความเสียหายอย่างอื่น โดยเฉพาะต้นโพนี่เป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้า ที่ไปตัดโดยโดยคิดสนุกสนานเฮฮาบ่ได้ นี่มันมีอยู่ในนี้แต่ว่าถ้ามันสิโงยทับโบสถ์ศาลาหรือกุฏิสามารถตัดได้ที่นี่สมมติว่าเป็นพระธาตุบัดนี้ พระธาตุน้อยๆเฮาสามารถลื้อลงได้เพื่อสิบูรณะขึ้นใหม่แต่ว่าถ้าลื้อโดยไม่มีเหตุผลนี่บ่ได้นะนี่ผิด จังซี่แหละ คือเฮาสิเฮ็ดอันนั้นใหม่นี่เฮาสิเฮ็ดบางๆขึ้นแล้วเฮาสิเฮ็ดเฮ็ดแบบใดตัวนี้มันใหญ่มันหนามันหนักเกินไปเออเฮาสิเฮ็ดแบบ แบบสี่ขาขึ้นไปเฮ็ดบางๆเพื่อให้เหมาะสมกับการว่าเอาคมนี่มา อาราธนาพระพุทธเจ้าเทศน์นี่เฮาสิเฮ็ดให้เขาไปจังซี่แต่ว่าเขาว่าผิดก็เรื่องของเขา หาความผิดในเจ้าของในเรื่องนี้บ่มีจักเม็ดบ่มีเลย แล้วเขาจะว่า ต้องไปขึ้นทะเบียน ของอันนั้นของนี้โอ้ยสาจังซี่ไปขึ้นทะเบียนนี่หยัง ของต้องสร้างมาด้วยบักหลายสองร้อยปีเป็นอย่างต่ำจังสิขึ้นทะเบียนได้จังสิมีความผิดแล้วก็ แม้นว่าถ้าแจ้งกรมศิลปากรแล้วก็ยังบ่ผิดกรมศิลปากรบอกว่ารื้อได้แล้วสร้างใหม่ก็ได้ก็บ่ผิด อันนี้มันมันหยังมันเป็นผู้ใดสร้างของขี้ทูด เออจังว่า บ่ได้ฮู้จักหยัง เออ ในกฎพระธรรมวินัยหยังก็บ่ได้ฮู้จักเอาแต่แต่ความถูกใจเขาว่าบ่ได้เอาความถูกต้องเขาว่ากัน เฮาสามารถรื้อลงได้แล้วบูรณะใหม่ บ่มีผิดก็แล้วกันนี่ในธรรมวินัยก็บ่ผิดแต่ว่ามันไปผิดคนซื่อ แต่เสียใจด้วยทำไปเถอะทำบุญ ทำไปนรก ทำอนันตริยกรรมล่ะไปยุยงสงวัดนั่นวัดนี้มาไล่กัน นี่ละเอิ้นว่าอนันตริยกรรม บ่ได้ฮู้จักซ้ำเด้อนันตริยกรรม ปะนั้นก็ว่าไปมาเบิดถีบเออมึงได้ลงนรกเบิดถีบแน่นอนล่ะเพราะว่ามึงไปมาเบิดถีบ นี่แหละจังว่าเว้าให้ฟังพวกเจ้าทั้งหลาย ต้นโพอยู่ซื่อๆสิไปตัดมันโดยบ่มีเหตุ บ่ได้เด้ได้คิดว่าสิได้เด้อในวัดก็ดี เออหลวงปู่หลวงตาหยังก็แล้วแต่เถอะ อยู่ซื่อมันแข็งล่ะตัดถิ่มซื่อนี่บ่ได้ นั่น เบิ่งดูวินัยแนวนี้เขาสิรู้จักอยู่บ่ ภิกษุเข้ามาปลูกหมากม่วง ถ้าเพิ่นบ่มอบว่าให้เป็นของสงฆ์ก็บ่เป็นของสงฆ์เป็นของคนผู้นั้นสึกไปแล้วถ้าบ่มอบก็บ่ได้อีกยังเป็นของคนผู้นั้นจนกว่าคนผู้นั้นสิตายจึงเป็นของสงฆ์โดยปริยายขนาดนั้นเด้ก็มันสิรู้บ่ปานนั้นบ่ล่ะเออ เรื่องของธรรมดา บัดนี้เฮาเป็นสงฆ์จังซี่เฮาเอาของมาเป็นของส่วนตัวปุ๊บ หรือว่ารับมาเพื่อให้บุคคลอีกผู้หนึ่ง จังซี่ เฮาผิดเด้ บัดนี้สิไปแก้อันปลงอาบัติติบ่มีทางว่าสิปลงได้ก็แล้วกัน จงใจที่จะเอาของสิ่งหนึ่งมาของสงฆ์ของส่วนรวมมาเป็นของตนเองหรือจงใจที่จะเอาของสงฆ์ไปให้อีกบุคคลหนึ่งจังซี่ก็ผิด บ่แม่นธรรมดาเด้ สิไปแก้ อาบัติปาจิตตีบ่บ่มีทาง บ่มีทางได้ ต้องเรียกสงฆ์มาสี่องค์ซะก่อนถ้าจะแก้นั่นนะแม้กระทั่งตายไปแล้วยังคาอยู่หั่นบ่แม่นธรรมดาเด้อ ต้องเรียกประชุมสงฆ์กันมานี่ เออผมได้เอาของสงฆ์มาทั้งที่รู้และไม่รู้ทั้งที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจผมก็จำบ่ได้ทั้งเบิดนี่ขอสงฆ์จงอดทนกับผม อ่าสงฆ์นั่นสิว่าจังใดสงฆ์ว่าโอ้ท่านไม่มีโทษสงฆ์นั้นยกมือว่า ผู้ใดเห็นด้วยหรือว่าผู้ใดคัดค้านให้ยกมือขึ้น ถ้าว่าบ่มีคัดค้านถ้าไม่มีใครคัดค้านขอจงสาธุร่วมกันกับสาธุ ขาดหมายถึงว่าบ่ผิด แต่ถ้ามีผู้หนึ่งว่าผมก็บ่พอใจปานใดแล้วเอานั่นไปบ่ได้เจ้าต้องเอาคืนได้บัดนี้นี่คือท่วงกันบ่ แนวมื้อนี้เขาเขาฮู้จักอยู่ว่าละเลยละหลวมไปเบิดทีบมันแหละ หลวงพ่อองค์นึงตายเพราะว่าเอาของเจ้าของมันเอาของสงฆ์นั่นมาเป็นของเจ้าของแต่ว่าหลวงพ่อองค์นั้นตาย ไปใส่ก็บ่ได้ เอาคือเป็นจังซี่ก็คือปฏิบัติดีอยู่ซั่นโอ้ยผมเอาของสงฆ์มาเป็นส่วนโตแล้วก็เอาของสงฆ์ไป ไปให้อีกบุคคลผู้หนึ่งเลยไปบ่ได้ปลงอาบัติที่บอกปลง มาพิจารณาเบิ่งแล้วมันบ่หาย แต่ว่าคำว่าสงฆ์ของสงฆ์จะต้องชำระสงฆ์สงฆ์ต้องชำระเออเอิ้นพระมาสี่องค์ขึ้นไปสงฆ์ โอ้เฮ็ดจังได๋สิแก้ได้เนาะ แก้ให้ผีได้นี่ผีพระ พระผี ผีพระ แก้แก้ ก็แล้วก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแต่ เวลาเราสิตายแล้วก็กำหนดจิตไปสวรรค์อยู่แต่ว่าไปบ่ได้อันตัวนี้ขี้ไว้ นั่นแหละแต่ว่าเฮามีการชำระหนี้สงฆ์ทุกปีทุกปีพาพวกเจ้าเฮ็ด ที่นี่เว้าถึงเรื่องหลวงตานะ เลยกลายเป็นเปรตเปรตเฝ้าวัดนั่นแหละ ผู้ใดไปแก้อุทิศบุญให้ ก็เอาบ่ได้ก็ไปบ่ได้ผู้ใดไปแก้ก็ไปบ่ได้ บัดเฮา เอาสงฆ์มาสี่องค์นั่น เออ บอกว่า หลวงตาองค์นี้เอาของสงฆ์มาเป็นของบุคคลซึ่งเป็นของบ่มีค่ามากหยังดอกแล้วก็เอาของสงฆ์ไปให้อีกบุคคลผู้หนึ่งจังซี่ ก็เลยไปบ่ได้ สงฆ์ต้องการว่าจังใด ก็สั่นก็ยกโทษให้เธอซะ เออยกโทษให้ บ่ให้มีความผิดหยัง อ่าก็คือว่าสงฆ์นี่ได้ชำระแล้วความผิดของท่านบ่มี ผีนั่นก็นั่งอยู่ต่อหน้าสาธุไปละสวรรค์ละ นี่มันขาดจังซี่เด้มึงจะไปปลงอยู่ไส มันคนละเรื่องกันแล้วแนวมื้อนี้เขาเข้าใจอยู่บ่ซุมื้อนี้ บ่รู้เรื่องสิบอกให้ คือจังต้นไม้ที่เฮาปลูก หลวงพี่ยุทธปลูกต้นไม้ผมเด้อนี่ผู้ใดอย่ายุ่งต้องเป็นของผู้นี้ เห็นบ่ล่ะ สมมุติว่าเล่าสึกไปผมยกให้สงฆ์เด้อเออขาดไปบ่เป็นหยังสงฆ์นี่สิเป็นผู้ ผู้ดูแลต่อไปได้แต่ว่าเล่าสึกไปแล้ว เราบ่ได้ยกให้ผู้ใดยังเป็นของเราเด้จนกว่าเราสิตายจังสิเป็นของสงฆ์โดยปริยายเด้ต้นไม้ก็เลยบ่ธรรมดาเด้ เออ แนวมื้อนี้เขาฮู้จักก็บ่ เพราะว่าบ่จักดอกเนาะ เออ นั่นแหละ <coughs> บาดนี้ พูดถึงเรื่องลึกเข้าไปอีก ผู้นี้เป็นเจ้าของมันสึกไปแล้วมีอีกผู้หนึ่ง เอ่อพระสมมุติพระไปเอามะม่วงมาหน่วยหนึ่งแต่มีคนทวงว่าเจ้าเป็นลักมะม่วงเขาเด่นเขาตีราคาห้าบาทเป็นปาราชิกมันธรรมดาเด้แนวเนี่ยละเอียดละออก็ยังนี่ เออ บักม่วงของผู้นั้นเพิ่นพันจะมอบของสงฆ์เด้สมมุติว่าไปถามพอดีผิดกัน ไอ้ทิศนี่ฝึกไปพระนี่แช่งกันอยู่แล้วตะเก่านี่ห้วยตีราคาสิบบาทพู้นแล้วเสร็จ นั่นแหละพระเยศิน <laughs> เสร็จแนวนั้นอยากว่าล่ะ แต่ว่าถ้าเจ้าผู้นั้นมา ว่าโอ้บ่เป็นหยังดอกอ่าโอ้ผมก็ว่าได้มอบให้เป็นของสงฆ์เด้นี่ ก็ท่านขอมอบเป็นของสงฆ์ซะเออบัดนี้สงฆ์ตัดสินเออท่านบ่มีความผิดเป็นของสงฆ์แล้วคือผู้มีหน้าที่รับผิดชอบอยู่ในหั้นบ่เป็นหยังดอกบ่ผิดดอก บ่เป็นหยังอันนี้บ่เป็นหยังอีหลีอันนะ เออแต่ว่าถ้าผู้นั้นเอาเรื่องว่าไอ้ทิศนี่สึกไปแล้วแต่ว่าพอดีมันไปสั่งกันไว้แต่ยามใดก็บ่รู้ว่าห่วยสิบบาทได้นี่ก็พามีราคาบาทเดียว บ่ได้หลายเด้บาทเดียวนึงเด้ ในขนาดว่าเห็นเงินเหรียญหาตกคอรออยู่ มีมีจิตใจจงใจ เอาสนนองไปตั้งจึกแล้วก็หมุนไว้หมุนไว้ให้คนหนีซะก่อนจึงจับเอาก็ยังผิดแล้วว่าล่ะ เนี่ยถ้าสิเว้าเรื่องอันนั้นละเอียดละเอียดเข้าไปนัก นี่จังซั่น แล้วจังว่าเขาพาพวกเจ้าสร้างพระชำระหนี้สงฆ์มาตลอด นี่ก็ชำระหนี้สงฆ์คือกัน <laughs> เออขอไว้ข้างออกมา เออนี่สายชำระหนี้สงฆ์เอาปันใดเด้ ต้นไม้ทุกต้นก็อธิษฐานไว้บ่ให้ผู้ใด ลัก ก็ปลูกเพื่อสรรพสัตว์ คนทั้งใดก็สร้างมันเขาสิตั้งใจว่ามาลักกินบักฮุงเพิ่นก็น่าก็บ่ผิดบ่ให้ถือว่าลักเด้อ คือเฮาเป็นต้นเห็นบ่เป็นต้นเป็นจุดเป็นประกายเป็นผู้พาเหตุปลูกไว้นี่บ่ได้แม่นนั่น บ่แม่นว่า แพงบ่แม่นว่าหวงปลูกไว้ทุกคนกินได้เบิดแม้กระทั่งสัตว์ บ่ซั่นมดแดงมันก็บาปบ่ทีมตัว เพี้ยมันนั่นเต็มกกมีอยู่ <laughs> บ่ให้บาปเข้าใจว่าล่ะ มันผู้ใดสิมาตาบาดอะไรก็สร้างมันเขาสิจงใจมาลักก็สร้างเขาบ่รู้แต่ว่าเขามาลักอันนี้ก็บ่ให้มีความผิด พยานเฮามีอยู่ไหมผู้เต็มอยู่ผีสางนางไม้เทวดา เออจังซี่นั่นแหละคือว่าบ่ให้ผิดบ่ให้มีความผิดมันตั้งใจมาลักก็สร้างเพราะว่าเจตนาเฮาปลูกไว้เพื่อสรรพสัตว์คนนั่นแหละสรรพสัตว์ก็เลยบ่ว่าแต่คนเลยที่คิดว่าเจ้าของเหนือสัตว์เด้เออตราบใดยังมีตัณหานั่นน่ะมันก็เป็นสัตว์อันเดียวกันเด้พระอินทร์ก็เป็นสัตว์พระพรหมก็เป็นสัตว์เด้อ เออ นั่นแหละให้เข้าใจซะบัดนี้ เออเอาอย่างมาเป็นเครื่องวัดคำว่าสัตว์เอาตัณหา อันนี้เว้าตามพระพุทธเจ้า ขึ้นชื่อว่าสัตว์ว่าสัตว์ คือพระพุทธเจ้าเป็นอย่างคือว่าพระอินทร์กับสัตว์พระพรหมกับสัตว์เทวดากับสัตว์เอาอย่างมาเป็นเครื่องค่าวัดเป็นสัตว์ตราบใดตัณหาราคะยังมีอยู่ เหล่านั้นเรียกว่าสัตว์ทั้งสิ้นนะ นั่นแหละคำว่าสัตว์แม่นเบิด บัดนี้ความเป็นสัตว์หน่อยสัตว์หลาย เออพระโสดาก็เป็นสัตว์ซ้ำหนึ่งพระสกิทาคาก็เป็นสัตว์น้อยๆพระอนาคาก็เป็นสัตว์น้อยๆพระอรหันต์เท่านั้นยังบ่เป็นเป็นธรรมธาตุคนละอย่างกัน อันนี้แหละจังว่าให้พากันเข้าใจหลายอย่างคิดว่าข่อยบ่รู้พระธรรมบ่รู้วินัยสิอุ้ย เอามาใส่กันโลดหน้าเออเอามาบนโลก ยันแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละ บ่ทอนมันมันบ่เสี่ยวเพิ่นอันนั้น ดังนั้นบ่มีอย่างแล้วกันนะมาค้นใส่กันโลดหน้าอิหยังก็เลยเรื่องใดก็ดีแต่ว่าต้องปฏิบัติจริงเด้จะมันเอาหลักการมาใส่กันเด้เนาะ หลักการเขาก็บ่ย้านหรอกว่า เออนั่นแหละ จังว่าพาพวกเจ้าชำระหนี้สงฆ์ทุกปีเฮาต้องสร้างพระชำระหนี้สงฆ์ เออ พระสร้างสุปี แม่นแม่นเฮาสิชำระเบิดทั้งชีวิตก็สร้างบางที่มันเฮ็ดใหม่ก็มีเด้ เข้าใจว่าล่ะนี่เบิดชีวิตเฮานี่องค์ใหญ่นี่คือเบิดชีวิตเฮาเลยพระสี่ศอกหน้าตักสี่ศอก เบิดเลยเบิดมาแต่อดีตพร้อมบ่ได้ว่าแต่เบิดแต่ศาสตร์นี่เบิดมาแต่อดีต แล้วอานิสงส์อีกอย่างหนึ่งของเฮานั่นอานิสงส์ในการสร้างพระแก้วนี่ยิ่งกว่าทุกอย่างอยู่แล้ว นั่นแหละ แล้วก็ทั้งชำระหนี้สงฆ์พร้อม หลายอย่าง ห้ามมันมีจิบจิบจอบจอบเข้าใจบ่ล่ะเล็กๆน้อยๆ ได้ท่อง มีแต่เหงานอนแต่เดี๋ยวนี้ แต่ว่าคิดฮอดไปเด้อก็คิดจะเป็นผัวเขาไม่ได้เอาเด้สิบอกให้ เฮ้ย โอ้ยสิมันนุ่งเกงขาสั้นแลนโอ้ย ฝันละมก ยายอันนี้ เนาะ มันมันบ่ได้ว่าจังซั่นเข้าใจว่าเรื่องนี้ อันสิไปอยู่นำกันได้ยังไงเพิ่นเป็นพระได้วะเนาะโอ้ย ฝันตะจุยแท้เนาะฝันละมก มันคิดไปเอามันเป็นเราเองรู้จักบ่ นั่นแหละ ถ้าคนธรรมดาคิดถึงพระอานิสงส์ไปกับถึงกระแสน่ะสิบสิบสี่เทื่อ แต่พระคิดถึงผู้สาวก็เป็นอีกแบบหนึ่งเรื่องนรก เออบ่แม่นให้เจ้าคิดแบบนั้นเข้าใจว่ามันคนละแบบแล้วนั่นน่ะ เออ มันเป็นถ้าเฮาคิดถึงพระสงฆ์ของเจ้ามันเป็นโดยความเคารพนับถือ นะเป็นผู้ปฏิบัติดีเป็นผู้ปฏิบัติชอบนะถ้าเฮาคิดลักษณะนี้ ได้แบบแนวทางตัวอย่างหรือแม้สิติดใจในรูปของเพิ่นก็สร้างด้วยอำนาจของพระรัตนตรัย หมายถึงพุทธ ไอ้พุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติบ่มีจิตในอีกในเรื่องนั้นในเรื่องราคะเห็นบ่เออไปสวรรค์ล้วนๆยังต่ำกับดาวดึงส์พุ่นธรรมดาบ่ เออนั่นแหละเป็นจังซั่น บัดนี้แม้สิมีอำนาจอีกอย่างหนึ่งเกิดขึ้นก็สร้างเออ ก็คือว่าอำนาจของพระรัตนตรัยบีบขึ้นสวรรค์คือเก่า เดี๋ยวล่ะ เออ นั่นแหละ จังว่า บอกอย่าล้มเจ้าก็คิดฮอดข่อยตัวนะเออก็คิดฮอดนะ ว่ามันคิดคือตะจุยเด้ เออ แต่เป็นจังซั่นแหละ แล้วให้คิด ในเรื่องว่าเพิ่นพาเฮาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไปพูน เด้อ อย่าท่องหวด เดี๋ยวต้องออกสื่อสักวันบัดเขาฟังอยู่เด้อ วันนี้ยายด่ายายทองหวด ยายทองหวดฝันลามก บัดนี้ก็บอกอีตูเปิดฟังเด้อ เฮ้ยมันก็มีขำขันในอย่างน้อยเลยเนาะ เอาสมาทานซะ
สาธุ